ตัวละครหลายบุคลิกคือหนึ่งในวิธีการออกแบบคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจมากๆในโลกภาพยนตร์ เนื่องจากการออกแบบให้คนคนหนึ่งมีหลายบุคลิกจะต้องมีการอ้างอิงเนื้อหาทางการแพทย์เข้ามาในการเขียนบทด้วย แถมการที่ตัวละครเหล่านั้นมีคาแรคเตอร์ในตัวมากกว่าหนึ่งแบบ มันก็ยังเปิดโอกาสให้ภาพยนตร์สามารถสร้างปมที่ลึกลับซับซ้อนได้มากกว่าเดิมไปอีกหลายเท่าตัวด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของตัวละครหลากหลายบุคลิก ว่าจะมีตัวละครไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ชาลีจาก Me Myself and Irene ปี 2000 ตัวละครชาลีจาก Me Myself and Irene คือหนึ่งตัวละครที่จะถูกนำเสนอออกมาในเชิงของผู้ป่วยทางจิตที่เลือกจะสร้างบุคลิกใหม่เพื่อกลบเกลื่อนแผลในใจของเขาได้แบบชัดเจนมากๆ เพราะแต่เดิมนั้นชาลีจะถือว่าเป็นชายหนุ่มผู้หลีกเลี่ยงปัญหา และไม่เคยเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยแม้แต่ครั้งเดียว คล้ายๆกับคนที่ยอมทุกอย่างเพื่อความสงบสุขของตัวเอง แต่เมื่อเขาต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีแปลกๆที่สำนักงานตำรวจซึ่งเขาทำงานอยู่ ชาลีจึงต้องหลบหนีไปพร้อมกับไอรีนที่เป็นหญิงสาวผู้ต้องสงสัยโดยบังเอิญจนนั่นทำให้ตัวตนอีกด้านหนึ่งของตัวเขาอย่างแฮงที่เป็นคนหัวรุนแรงได้โอกาสหลุดออกมาและคอยสร้างปัญหาให้กับทุกคนรอบข้างแบบไม่หยุดหย่อน ซึ่งในภาพยนตร์นั้นสาเหตุที่ทำให้ชาลีต้องพบกับตัวตนอีกแบบของเขาก็จะมาจากการที่เขานั้นเลือกที่จะยอมคนอื่นๆในชีวิตมากเกินไป ทั้งการยอมเพื่อนตำรวจที่เข้ามาเอาเปรียบ ยอมโดนภรรยาตัวเองสวมเขาด้วยการไปมีชู้จนทำให้ชาลีต้องเลี้ยงลูกที่ไม่ใช่ของตัวเอง การสร้างบุคลิกอีกตัวของตัวละครนี้ออกมานั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล และเป็นไปได้ในความเป็นจริงไม่น้อย แต่ก็ยังดีที่ภาพยนตร์จะนำเสนอเนื้อหาออกมาในเชิงคอมเมดี้จนทำให้ทุกอย่างดูผ่อนคลายมากกว่าจะเครียดหนักแบบผลงานเรื่องอื่นๆ แจ็ค ทอร์เรนซ์จาก The Shining ปี 1980 แจ็ค ทอร์เรนซ์คือตัวละครชื่อดังจากทั้งเวอร์ชันภาพยนตร์และนิยาย The Shining ของสตีเฟน คิงซึ่งเขาจะถูกนำเสนอเรื่องราว background ในชีวิตออกมา ว่าแต่เดิมนั้นแจ็คจะถือว่าเป็นคนที่รักลูกชายของเขาอย่างแดนนี่มากๆ รวมไปถึงเป็นผู้นำครอบครัวให้ภรรยาอย่างเวนดี้ได้เป็นอย่างดีสุดๆ แต่เมื่อเขาเกิดอาการติดสุราอย่างหนักจนส่งผลต่องานเขียนของเขาที่เป็นอาชีพหลักแจ็คก็ได้แปรสภาพไปเป็นชายอีกบุคลิกหนึ่งแบบไม่รู้ตัวทันทีอย่างการเป็นคนโมโหร้ายและยังชอบใช้ความรุนแรงในการทำร้ายภรรยาและลูกอีกด้วย เขาจึงตัดสินใจพาครอบครัวไปทำงานที่โอเวอร์ลุคโฮเทลในช่วงฤดูหนาว ซึ่งจะไม่มีแขกเข้ามาพักในโรงแรมเลยแม้แต่คนเดียว โดยแจ็คจะทำหน้าที่เป็นคนดูแลโรงแรม เพื่อที่จะได้มีเวลาเขียนงานไปในตัวด้วย แต่เมื่อได้มาอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดในอเมริกาแห่งหนึ่งนั้นแจ็ค ทอร์เรนซ์ก็ได้ถูกวิญญาณหลอกหลอน จนเผยบุคลิกอันดุร้ายของเขาอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมาจนได้ แถมบุคลิกส่วนนั้นก็ยังเข้ามายึดครองจิตใจของเขาแบบหมดจด จนร่างปกติของเขานั้นไม่ปรากฏออกมาอีกต่อไป ซึ่งความน่ากลัวของร่างดังกล่าว ก็ได้ทำให้เขาหน้ามืดจนถือขวานมาไล่สังหารภรรยากับลูกได้แบบหน้าตาเฉย The Shining จึงเป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนผลกระทบของการติดแอลกอฮอล์กับอาการบุคลิกแปลกประหลาดที่มาจากการถูกวิญญาณรบกวนได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นเรื่องราวสุดหลอนที่จะทำให้ผู้ชมในยุค 80 ต้องหวาดผวาไปอีกนานแน่นอน
Here's Johnny.
มอสเรนีจาก Secret Window ปี 2004 มอสเรนีคือตัวละครนักเขียนวัยกลางคนที่กำลังตกอับและพบกับความยากลำบากในการทำงานแบบสุดๆ เพราะแม้ว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในแถบชนบทเพื่อหาทางเขียนงานแบบง่ายๆด้วยตัวเองแล้ว แต่เขาก็กลับต้องพบเจอกับพวกโรคจิตที่คอยส่งจดหมายมาคุกคามเขาเรื่อยๆ ด้วยการกล่าวหาว่าเขานั้นไปขโมยงานเขียนของคนอื่นมาใช้ แต่เมื่อภาพยนตร์ดำเนินไปเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มสงสัยได้บ้างแล้ว ว่าหรือมันจะเป็นตัวเอกที่มีอาการผิดปกติทางจิต จนหลอนคิดไปเองกันแน่ได้อีกด้วย เพราะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาชอบคุยกับตัวเองและสร้างตัวตนสมมุติขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในอาชีพนักเขียน ซึ่งเมื่อตีแผ่เรื่องราวของมอสเรนี่ออกมาจริงๆแล้วนั้น องค์ประกอบหลายๆอย่างมันก็ได้เอื้อให้เราเชื่อได้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆ เนื่องจากการเป็นนักเขียนจะต้องมีการใช้จินตนาการที่สูงมากๆอยู่แล้ว กระทั่งเมื่อภาพยนตร์เปิดเผยบทสรุปจริงๆออกมามอสเรนี่ก็ได้แปรสภาพไปเป็นตัวละครที่เราจะไม่สามารถไว้ใจเขาได้อีกแล้ว ว่าจริงๆแล้วเขามีกี่ตัวตน และตัวตนไหนเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือที่สุดกันแน่
I'm sure that in time, her death will be a mystery.
นีน่าเซเยอร์จาก Black Swan ปี 2010 นีน่าเซเยอร์คือตัวละครเอกจากภาพยนตร์แนวจิตวิทยาอย่าง Black Swan ซึ่งเธอจะถือว่าเป็นนักบัลเล่ต์สาวที่ทุ่มเทให้กับการเรียนและการฝึกซ้อมมากๆ จนในที่สุดเธอก็มีโอกาสได้รับบทนำเป็นครั้งแรก ในบทของเจ้าหญิงหงส์แห่งเรื่อง Swan Lake ซึ่งถือว่าเป็นละครบัลเล่ต์ที่ใครๆก็หมายปองจะเข้าไปแสดงมากที่สุด โดยความท้าทายก็คือเธอจะต้องรับบทเป็นทั้งหงส์ขาวและหงส์ดำซึ่งมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันสุดขั้วมากๆ โดยหงส์ขาวจะอ่อนช้อยสง่างามและเปราะบางแบบเจ้าหญิงผู้อ่อนโยน ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ที่นีนาแสดงออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะมันตรงกับตัวเธอ แต่ปัญหาที่เธอไม่สามารถก้าวผ่านไปได้ ก็คงจะเป็นการรับบทหงส์ดำซึ่งต้องดูดุดัน ชั่วร้าย และยั่วยวน ตามสไตล์แม่มดหรือตัวร้ายในนิยายคลาสสิก นีน่าจึงต้องทุ่มเทแทบจะหมดหน้าตักชีวิต ในการเข้าไปฝึกซ้อมกับเจ้าของโรงละครอย่างโทมัส ไปจนถึงการกังวลว่าเพื่อนของเธอ ที่สามารถแสดงได้2บทจะมาแย่งโอกาสอันสำคัญนี้ไปด้วย ซึ่งเหตุการณ์ในภาพยนตร์ก็ได้นำพาให้เธอเดินทางไปเจอกับอาการหลากหลายบุคลิกที่สอดแทรกเข้ามาในจิตใจของเธอแบบไม่รู้ตัว เพราะจู่ๆเธอก็ดันถูกตัวตนชั่วร้ายของตัวเองยึดร่างไปเป็นคนก้าวร้าวแบบตัวละคร The Swan Queen และหงส์ดำแบบหน้าตาเฉย โดยที่เธอไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย อีกทั้งความอันตรายของการมีหลายบุคลิกแบบนี้ มันก็ยังทำให้เธอต้องเสี่ยงไปเจอกับเหตุการณ์อันตรายถึงแก่ชีวิตอีกด้วย Black Swan จึงถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีการนำเสนอตัวละครซึ่งมักจะพบเจอกับปัญหาการแบ่งบุคลิกที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว
It's my turn.
เท็ดดี้ แดเนียลส์จาก Shutter Island ปี 2010 เท็ดดี้ แดเนียลส์คือตัวละครเอกจากภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนลึกลับอย่าง Shutter Island ซึ่งในช่วงแรกของภาพยนตร์เขาจะมีสถานะเป็นนักสืบที่ต้องเดินทางไปกับคู่หู พื่อเข้าไปทำคดีในโรงพยาบาลจิตเวชบนเกาะอันห่างไกลแห่งหนึ่ง แต่เมื่อสืบค้นข้อมูลเบาะแสลึกลงไปมากเท่าไหร่ เขาก็กลับพบว่าสถานที่แห่งนี้นั้น จะมีความลับปริศนาซ่อนงำเอาไว้อยู่ และเขาก็อาจจะต้องไขมันให้ได้ ก่อนที่จะมีคนกลายเป็นเหยื่อเคราะห์ร้ายไปมากกว่านี้ แต่เมื่อภาพยนตร์นำเสนอเรื่องราวไปได้สักระยะแล้ว เราก็จะพบได้ว่าจริง ๆ แล้วเท็ดดี้แดเนียลส์ต่างหากที่จะมีสถานะเป็นคนที่มีอาการทางจิตหลายบุคลิกในภาพยนตร์ เนื่องจากจริง ๆ แล้ว เขาจะมีอีกชื่อว่าแอนดรูว์เลเดสซึ่งในอดีตเขาเป็นชายที่ได้พบกับเหตุการณ์ทรมานจิตใจมานับไม่ถ้วน และสิ่งที่หนักที่สุดก็คงจะเป็นการที่ภรรยาของเขาได้ตัดสินใจสังหารลูกๆทั้ง 3 ลงไป ส่งผลให้แอนดรูว์ต้องสังหารเธอลงไปแบบไม่เต็มใจเหมือนกัน นี่จึงส่งผลให้ตัวละครนี้เริ่มสร้างบุคลิกและความทรงจำปลอมๆขึ้นมา เพื่อทดแทนความเจ็บปวดของตัวเอง ทางเรื่องของการเป็นนักสืบที่ทางโรงพยาบาล ต้องลงมาแสดงบทบาทสมมุติด้วยเพื่อเป็นขั้นตอนในการรักษา แต่ความเลวร้ายก็คือความทรงจำของตัวละครนี้ มันดันทับซ้อนกันไปมามากเกินไป จนยากที่จะทำให้เขาและผู้ชม เข้าใจและแยกแยะออกมาได้ง่ายๆ นี่จึงถือว่าเป็นตัวละครหลายบุคลิกคนหนึ่งที่น่าสงสารมากๆ และมีความซับซ้อนในตัวสูงพอสมควรเลยทีเดียว
She purposely set your city apartment on fire. You were then you were
แอรอนจาก Primal Fear ปี 1996 แอรอนคือตัวละครหลักจากภาพยนตร์เรื่อง Primal Fear ซึ่งเขาจะถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นที่ถูกใส่ความกล่าวหาว่ามีส่วนในการฆาตกรรมบาทหลวงที่ดูแลเขาอยู่ ทางทนายมือดีอย่างมาร์ตินเวลจึงตัดสินใจเอาชื่อเสียงและการงานของตัวเองเข้ามาช่วยแอรอนแบบเต็มตัว เนื่องจากเขามั่นใจมากๆว่าเด็กคนนี้บริสุทธิ์แน่นอน ซึ่งเมื่อตอนได้มาเจอกับเด็กคนนี้เป็นครั้งแรก ทนายหนุ่มก็สัมผัสได้ทันทีว่าเขาเป็นเด็กซื่อๆคนหนึ่งที่ดูไม่มีพิษภัยอะไร แต่เมื่อได้สนทนาและพูดคุยไปเรื่อยๆ เขาก็กลับพบว่าแอรอนนั้นจะมีอีกตัวตนหนึ่งปรากฏออกมาด้วย และตัวตนนั้นก็จะกลายเป็นคนที่อยู่ในขั้วตรงข้ามของเขาแบบสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะบุคลิก น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ และคำพูดหยาบคายต่างๆ นานานับไม่ถ้วน โดยมันก็ทำให้ทางทนายนั้นยิ่งสับสนไปมากกว่าเดิม ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้กันแน่ และเขาจะเป็นคนก่อคดีจริง ๆ หรือไม่ โดยเมื่อภาพยนตร์ดำเนินไปเรื่อยๆ ผู้ชมก็จะเริ่มสงสัยมากขึ้น ว่าตกลงแล้วแอรอนแกล้งทำตัวเป็นคนสองบุคลิก หรือเขาเป็นโรคจิตแบบนั้นจริง ๆ กันแน่ ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นจุดแข็งของตัวละครนี้ที่น่ากลัวแบบสุดๆ เพราะเราจะไม่สามารถแยกแยะหรือหาจุดสังเกตได้เลย ว่าเขานั้นจะเปลี่ยนบุคลิกตอนไหน และถ้าหากเขาเปลี่ยนไปเป็นคนหัวรุนแรงเมื่อไหร่ การอยู่ห่างๆกับเขานั้นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยเลย กอลัมจากแฟรนไชส์ The Lord of the Rings กอลัมคือหนึ่งในตัวละครเด่นจากแฟรนไชส์ The Lord of the Rings ที่จะมีบทบาทมากเป็นพิเศษตั้งแต่ช่วงภาค 2 เป็นต้นไป โดยเขาจะมีลักษณะเป็นอมนุษย์ชีเปลือยที่ยากจะระบุออกมาได้ ว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ไหนใน Middle Earth แต่ที่แน่ๆเลยก็คือตัวเอกอย่างโฟรโด จะต้องพึ่งพาเขาในการติดตามหาทางเดินทางไปยังมอร์ดอร์เพื่อทำลายแหวนเอกธรรมรงค์ของเซารอนลงไปให้ได้ โดยตลอดในภาพยนตร์เวลาที่กอลัมปรากฏตัว เราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากอลัมจะเป็นโรคหลายบุคลิกอย่างบุคลิกจิตเภทและบุคลิกแปรปรวน ซึ่งนั่นจะทำให้เราได้เห็นว่าเขาจะมีพฤติกรรมการชอบอยู่สันโดษไม่ชอบสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น อารมณ์แปรปรวนได้ง่าย หงุดหงิดและขี้วิตกกังวล บุคลิกหงุดหงิดง่าย บุคลิกที่อ่อนโยน บุคลิกเจ้าเล่ห์ก่อนจะแสดงอีกหลากหลายอารมณ์ออกมา ทั้งในตอนที่อยู่ต่อหน้าและลับหลังโฟรโด โดยสาเหตุของอาการทั้งหมดก็จะเริ่มต้นมาจากในตอนที่เขายังเป็นเผ่าพันธุ์ฮอบบิทและใช้ชื่อว่าสมีเกิลซึ่งเขาจะถือว่าเป็นฮอบบิทเพศชายที่ไม่มีที่พำนักอาศัยถาวรแม้ว่าแต่เดิมเขาจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพลแถมยายของเขาจะเป็นฮอบบิทที่ฉลาดที่สุดในย่านริเวอร์โฟก็ตามแต่ธรรมชาตินิสัยเดิมๆของตัวละครนี้ในตอนที่ยังเป็นฮอบบิทก็จะมีการแสดงออกมาแบบชัดเจนว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนและอาฆาตมาตร้ายเบาๆอยู่แล้วนั่นจึงทำให้ในตอนที่สมีเกิลตัดสินใจสังหารเพื่อนฮอบบิทของเขาในตอนที่พบแหวนเป็นครั้งแรกบุคลิกหลากหลายนิสัยของเขาก็ได้ปรากฏออกมาทับซ้อนกันทันทีทำให้เขาเริ่มพูดกับตัวเองจนนำไปสู่การแบ่งบุคลิกให้ยิบย่อยลงไปอีกด้วยนี่จึงถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นกรณีศึกษาในโลกของ Middle Earth ได้ดีมากๆและน่าสนใจไม่แพ้เรื่องราวอื่นๆของนิยายเลย นอร์แมน เบตส์จากไซโคปี 1960 นอร์แมน เบตส์คือตัวละครจากภาพยนตร์คลาสสิกเรื่องไซโค โดยเขานั้นจะรับหน้าที่เป็นเจ้าของโมเทลเก่าๆในแถบชานเมืองเล็กๆ ซึ่งเขามักจะหลอกล่อแขกในโรงแรมไปสังหาร และยังทำการกลบเกลื่อนร่องรอยได้แบบหมดจด แต่เมื่อย้อนกลับไปสำรวจตัวตนของชายคนนี้นั้น เราก็จะพบได้เลยว่าเขาคือคนโรคจิตหลากหลายบุคลิกขั้นรุนแรงแบบสุดๆ โดยภายนอกเขาจะเป็นแค่ชายวัยรุ่นอายุประมาณ 20 กลางๆ ที่ถือว่าหน้าตาดี แถมบุคลิกนิสัยก็ยังดูเป็นมิตรกับแขกที่เข้ามาพักอีกด้วย แต่เมื่อมีการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปเรื่อยๆแล้วนั้น เราก็จะพบว่านอร์แมนจะถือว่าเป็นคนที่แปลกและดูเก็บงำอะไรบางอย่างเอาไว้ในตัวแบบชัดเจนมากๆ โดยแขกในโรงแรมนั้นจะสามารถมองเห็นเขาได้ไกลๆจากห้องพักว่านอร์แมนจะอาศัยอยู่กับแม่วัยชราคนหนึ่ง ซึ่งบ้านพักของเขาก็จะอยู่ห่างไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่ แต่เมื่อมีการเฉลยออกมาแล้ว เราก็จะพบว่านอร์แมนเบสจะเป็นชายที่มีบุคลิกประมาณ2บุคลิกขึ้นไป หลังจากที่เขาได้เปิดเผยออกมาว่าจริงๆแล้วแม่ของเขาเสียชีวิตไปนานมากๆแล้ว จนเป็นเหตุให้เขานั้นสร้างบุคลิกที่ตัวเองจะสามารถกลายเป็นแม่ขึ้นมาได้ ด้วยการสวมวิกสวมเสื้อผ้าผู้หญิง รวมไปถึงการใช้โทนเสียงพูดแบบคนแก่ และยังมีอีก2บุคลิกที่ปรากฏออกมา อย่างบุคลิกชายเรียบร้อยที่ดูแลงานโรงแรม ไปจนถึงบุคลิกในร่างชายโรคจิต ซึ่งเมื่อเอาเรื่องราวเหล่านี้มารวมกับทักษะการฆ่าและอำพรางเหยื่อของเขาที่เรียกได้ว่าแยบยลสุดๆนั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นฆาตกรหลายบุคลิกที่น่ากลัวมากๆในโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้ ไทเลอร์ เดอร์เดนจาก Fight Club ปี 1999 ไทเลอร์ เดอร์เดนคือตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง Fight Club ซึ่งจะถูกนำเสนอออกมาในลักษณะของชายวัยกลางคนหน้าตาดี ที่มีบุคลิกก้าวร้าว มีการแสดงความเป็นชายออกมาในระดับที่สูงมากๆ มีแนวคิดต่อต้านสังคมแบบรุนแรง จนเลือกที่จะใช้ชีวิตตามวิถีของตัวเอง ในแบบที่ไม่เหมือนกับผู้คนคนอื่นๆเลยแม้แต่นิด แถมจุดเด่นของเขา ก็ยังเป็นแฟชั่นการแต่งตัวที่เต็มไปด้วยความขบถจนยากจะเหมือนกับใครอีกด้วย ซึ่งตามท้องเรื่องในภาพยนตร์ไทเลอร์เดอร์แดนก็จะถูกเฉลยออกมาว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตนของพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ภาพยนตร์เรียกเขาว่าผู้บรรยายหรือ The Narrator ซึ่งมีอาการนอนไม่หลับอย่างหนักในระดับรุนแรง จนสมองของเขาได้ทำการสร้างบุคลิกอีกคนหนึ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นขึ้นมา อย่างการเป็นชายที่มีหน้าตาดี มีความเท่และต่อต้านสังคมแบบรุนแรงตามที่เราได้กล่าวไป ซึ่งความน่ากลัวของบุคลิกไทเลอร์เดอร์เดนที่ปรากฏออกมานั้นก็คงจะเป็นการที่บุคลิกนี้จะสามารถตัดสินใจและควบคุมร่างเดิมของชายพนักงานบริษัทได้แบบเบ็ดเสร็จหมดจด และจะออกไปสร้างเรื่องราวต่างๆในระดับที่เจ้าของตัวตนเดิมจะสามารถรู้ได้บ้างหรือไม่ได้บ้างในบางครั้ง จนสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ล้วนเต็มไปด้วยความอันตรายแทบทั้งสิ้น ทั้งการเริ่มสร้างคลับชกมวยใต้ดิน ซ่องสุมกำลังพลที่มีแต่ชายฉกรรจ์ไปจนถึงการวางแผนก่อการร้ายป่วนเมืองเบาๆ ไปจนถึงแบบรุนแรงที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศอีกด้วย ไทเลอร์เดอร์เดนจึงถือว่าเป็นตัวละครสองบุคลิกที่อันตรายสุดๆ และก็คงจะไม่มีใครอยากให้ตัวเองมีอาการแบบนี้อย่างแน่นอน
Naturally, you're still wrestling with it, so.
เควิน เวนเดลครัมจาก Split ปี 2016 สำหรับหมวดหมู่ของตัวละครหลายบุคลิก เควิน เวนเดลครัมจากภาพยนตร์เรื่อง Split ก็น่าจะถือว่าเป็นตัวละครที่ยึดครองตำแหน่งนี้บนจุดสูงสุดไปได้อย่างแน่นอน เนื่องจากเขาเป็นชายวัยกลางคนหน้าตาดี ที่มีบุคลิกอยู่ในตัวมากถึง 24 แบบเลยทีเดียว โดยภาพยนตร์จะทำการนำเสนอเรื่องราวของกลุ่มเด็กสาววัยรุ่นผู้หญิง 3 คนที่ได้พลาดท่าถูกเควินจับตัวเอาไปขังไว้ โดยที่พวกเธอนั้นไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตัวละครนี้จะทำอะไรกับพวกเธอกันแน่ เนื่องจากตลอดทั้งเรื่องจะมีการหยิบเอาบุคลิกของแต่ละตัวละครนี้ออกมาใช้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกเด็กที่อ่อนต่อโลก บุคลิกของผู้หญิงเจ้าระเบียบ บุคลิกของชายนิสัยดี และที่เหนือคาดที่สุดก็คือบุคลิกของสัตว์ป่าอันดุร้าย ที่จะทำให้ตัวละครนี้มีพลังเหนือมนุษย์ขึ้นมาแบบหน้าตาเฉย และแม้ว่าภาพยนตร์จะไม่ได้นำเสนอบุคลิกที่เควินซ่อนเอาไว้ออกมาครบ แต่นี่มันก็น่าจะเพียงพอแล้วต่อการทำให้เขากลายเป็นตัวละครซึ่งมีอาการทางจิตที่อันตรายที่สุดในโลกภาพยนตร์คนหนึ่ง เนื่องจากเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาจะเปลี่ยนบุคลิกเมื่อไหร่ และเหยื่อที่โดนเขาจับไปนั้นจะต้องทนทุกข์ในการหาวิธีการหนี หรือสื่อสารกับเขาด้วยความยากลำบากมากขนาดไหน แถมเควินก็ยังเรียกได้ว่าฉลาดเป็นกรด จนรู้ทางหนีทีไล่ทุกแบบ รวมไปถึงวิธีการขังเหยื่อแบบถาวรจนหมดทางหนีอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่เราได้มีโอกาสเห็นตัวตนบุคลิกดั้งเดิมของเขานั้น ความน่าสงสารในตัวเควินก็ดูจะมีอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวตนอื่นๆในร่างของตัวเองจะออกมาเมื่อไหร่ และก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้อยากที่จะออกไปทำร้ายคนอื่นๆเลยแม้แต่นิดอีกด้วย
The broken are the more evolved.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของตัวละครหลายบุคลิกจากภาพยนตร์ชื่อดัง ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแปลกและมีความอันตรายอยู่ในตัวเองแทบทั้งสิ้นแถมบางตัวก็ยังมีเรื่องราวภูมิหลังที่น่าเห็นใจไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีตัวละครหลากหลายบุคลิกตัวไหน นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ